แม่ล่าสุดนะครับผมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับโดนนะครับจอห์นอันดริสนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาตำหนินะในส่วนของเกมรับ ที่หละหลวมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับที่ทำให้เสียประตูแรกให้กับฟูแล่มนะครับในเกมเปิดที่พบกับฟูแล่มนะครับในบ้านฟูแล่มนะครับ เทรนต์นะครับถูกวิจารณ์อย่างหนักนะครับจากจังหวะที่เขาเสียท่าให้กับอเล็กซานโดรมิโตรวิชนะครับโถมมาหม่งจากด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ทำให้แบบ หม่งไปแล้วก็เข้านะครับเทรนต์เทรนต์ไม่ได้กระโดดหรืออะไรประมาณนี้ ทางของ จอห์นอันดริสนะครับบอกว่าพระเจ้า นี่ถ้าลิเวอร์พูลเสียแชมป์โดยได้คะแนนน้อยกว่าหนึ่งคะแนนอีกในเดือนเมษา แฟนลิเวอร์พูลทั้งหมดเนี่ยต้องย้อนกลับมาดูเกมนี้แล้วนะ แล้วบอกว่านี่มันนรกอะไรกันเนี่ย อันโดแสดงความเห็นนะ ให้ Sunday World นะครับแล้วก็เป็นอีกครั้งที่น่าเศร้าใจนะครับกับการเล่นเกมรับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เป็นสิ่งที่ต้องค้นหาต่อไปนะเขาพูดถึงเกมรับนะทางตำแหน่งของกาบขวานะครับก็คือแบ็คขวานั่นเองนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยนะครับมีจุดเด่นเลยจุดเด่นเลยก็คือเป็นการเติมเกมรุกและการ pass การผ่านบอล ที่แม่นยำ แล้วก็มีในเรื่องของลูกฟรีคิกแล้วก็มี skill ในเรื่องของการทุ่มนะและหลังจากนี้เนี่ยที่เราเห็นมาจากสักสองฤดูกาลแล้วกันเทรนต์บึกขึ้นนะครับ match fitness เนี่ยดีมากๆนะครับทำให้ร่างกายของแกเนี่ยเอ่อเติบโตแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นแต่ ในส่วนของอื่นๆเนี่ยทุกอย่างดีหมดนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดีหมดนะครับแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยยังต้อง คือมันเป็นยังไงคือเทรนต์ถ้าถ้าถ้ามันมองได้สูงสองมุมมอง เทรนต์ถ้าเติมนะครับมันก็คือเป็นแบ็คขวาที่เติมดีนั่นแหละนะแล้วเปิดดีนั่นแหละคนหนึ่งเลย แต่ก็เป็นข้อเสียของเขาเหมือนกันก็คือในเรื่องของเกมรับเนี่ยมันก็จะหลุดหรือลงมาไม่ทันเพราะมันเติมมันใช้พลังงานขึ้นไปบ่อยมาก ลิเวอร์พูลนะครับในยุคของเจอร์เกนคล็อปฝากบอลไว้กับแบ็คทั้งขวาและซ้ายทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและล็อบโบนะครับนะคือขึ้นไปเนี่ยบางครั้งมันลงไม่ทันเพราะมันวิ่งจากหลังไปหน้า นะแต่ว่า ในบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องแก้เกมนะครับเพราะว่าจังหวะที่ลงมาแล้วเนี่ยถ้าถ้ายังเป็นแบบนี้อีกมันก็จะพลาดแบบนี้อยู่ตลอดตลอดนะครับทางของจอห์นอาร์ริสเนี่ยก็บอกว่าเออเนี่ยคือข้อเสียของเขา นะที่ยังต้องหาต่อไปนะครับ นะแฟนๆของลิเวอร์พูลไม่อยากจะนึกถึงประตูที่ทำให้เรอัลมาดริดได้แชมป์เป็นลีกเมื่อฤดูกาลก่อนถ้าใครจำได้ก็น่าจะรู้อยู่นะฮะนะคล้ายๆกันนี่แหละนะครับนะลักษณะแบบนี้แหละนะครับนั่นเป็นบอลที่ มาต่ำเทรนต์เองก็น่าจะสกัดมันทิ้งได้นะครับมันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เทรนต์เลยไม่ได้เล่นให้ทีมชาติมากๆทั้งที่เขามีพรสวรรค์ในการเล่นฟุตบอลนะอันนี้ ผู้จัดการทีมทีมชาติอังกฤษนะครับ แกเรต เซาเกตแสดงความชัดเจนว่าเขาได้เลือกนะครับในส่วนของคลายวอลเกอร์ นะครับ หรือในส่วนของ ลิสเจมและ คีแลนทิเปียนะครับเพื่อให้เขามั่นใจในเกมรับที่มากกว่าในส่วนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับดังนั้นเขาต้องเรียนรู้ การเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นเอามือขวางผู้เล่นในเกมรุก เพื่อป้องกันการกระโดดหรือ การเสี่ยงเสียจุดโทษแต่ ไม่ไม่ควรที่จะแบบปล่อยไปเลย ก็มันเป็นมุมมองที่ ถ้าพูดถึงเกมรับก็ต้องยอมรับจริงๆอะนะในในเกมที่เสียก็เทรนต์ก็ ก็เสียแต่มันก็ยากอยู่นะแต่ก็ ก็ต้องชื่นชมอีกฝั่งด้วยนะครับต้องชื่นชมอีกฝั่งด้วยอันนี้มันก็เป็นคำวิจารณ์ของจอห์นอันดริสนะครับในส่วนตัวของผมเองเนี่ย ผมมองว่าเทรนต์มัน มันเก่งนะในเรื่องของ เกมรุกนะเกมลุยต่างๆนะครับแต่ว่า แล้วเขาก็กำลังเป็นวัยรุ่นนะครับมันก็มีความมั่นอกมั่นใจที่ดีนะครับนะแต่อย่าลืมนะครับว่าเทรนต์เองเนี่ย ก็ได้รับแรงกดดันค่อนข้างที่จะสูง ทั้งในส่วนของเกมรับ ที่ต้องพัฒนาแต่ในส่วนของเกมรุกอีกนะครับที่ต้องต้องสร้างโอกาสอยู่เสมอๆเทรนต์เป็นคนที่สร้างโอกาสในการที่จ่ายบอลให้เพื่อนยิงได้เยอะที่สุดนะครับนะดังนั้นเนี่ย คือคือมันเป็นอาวุธอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยการออกอาวุธไปแล้วที่เจอร์เกนคล็อปเลือกไปเนี่ยบางครั้ง เวลาจะต้องเอาดาบมาเก็บใส่ปลอกเนี่ยมันก็ ระวังบาดนะครับมันก็จะมีสองคมอยู่เสมอๆนะครับมันก็เป็นข้อเสียนั่นแหละนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งที่ที่ใช้เทรนด์ในเล็กเอ่อเล่นในเกมรุกเนี่ยเกมรับมันก็จะต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าอย่างนั้นก็จะมีคนซ้อนฟานไดรฟ์หรือโจเอลมาติดมาซ้อนแต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้ที่เขาเปิดเขารู้จุดอ่อนเขาก็เปิดข้ามมาเลยนะครับมาโถมเลยเสาสองเลยอย่างเงี้ยนะฮะก็ลูกแบบนี้ผมเชื่อถ้าเกิดว่ายังเป็นในลักษณะแบบนี้ก็จะมีมาอีกแน่นอนนะครับจะมีมาอีกแน่นอนเห็นมาตั้งแต่สองฤดูกาลแล้ว นะครับต้องต้องยอมรับนะครับก็ต้องดูว่าเทรนต์เนี่ยจะพัฒนา ซ้อมได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าไปฝึกซ้อมแล้วก็ ฮึดขึ้นมาอีกนิดในเรื่องของเกมรับเนี้ยนะครับเทรนต์ก็ตบเติบโตนะครับก็จะมี เหมือนเรื่องของความแบบ ความเป็นวัยรุ่นที่เขากำลังเติบโตอยู่เงี้ยนะฮะมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่แกแบบกำลังอยู่นะครับกำลังอยู่แต่ผมเชื่อว่า แกโต เพียงพอแล้วอีกนิดนึงเนี่ยแกจะนิ่งแล้วก็จะได้ทั้งรุกและรับนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับนะนะก็ก็เป็นหลายๆคำวิจารณ์นะหลายๆมุมมองนะครับแตกต่างกันออกไปก็เป็นกำลังใจให้เทรนต์แล้วกันนะครับนะแหมผมผมมาชอบนะเทรนต์นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับนะในลูกที่เสียไปมันก็ ถามว่าช่วยอะไรไม่ได้ไหมก็คือจังหวะนั้นเราเราเหมือนไม่ได้แสดงแบบความที่แบบกระโดดหรือปัดหรืออะไรเงี้ยนะแล้วหรือสมาธิเราอาจจะยัง แบบ จดจ้องอยู่นะครับว่าเออบอลมันไม่น่าจะมาเงี้ยแต่สุดท้ายบอลมันมานะครับก็เป็นลูกกลมๆนะครับก็รอดูแมตช์หน้านะครับนะในเรื่องของเกมรุกเนี่ยเทรนต์ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับนะเปิดก็ถือว่ายังเปิดอยู่ในมาตรฐานแหละดีบ้างเสียบ้างแต่ว่าอายุอานามแล้วการเล่นขนาดนี้ฟอร์มขนาดนี้มาจากเด็กเยาวชนสเกลเซอร์ขนาดนี้เล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับมาเกิดในยุคของเจอร์เกนคล็อปของจริงครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เจ้าของนักเตะหมายเลขหกสิบหกโอเคสู้ๆครับ